วันนี้เราจะพามาดูวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะทุกคน ปลูกผักลอยฟ้า เลี้ยงปลาในครัวนะคะ เหตุผลที่ปลูกผักลอยฟ้าเพราะว่าพื้นที่การปลูกผักของเรามีน้อยมากๆ บ้านใครที่อยู่ในตัวเมืองนะคะนำไปเป็นไอเดีย แล้วก็ ไปเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการอยากปลูกผักไว้กินเอง ปลอดสารพิษ แล้วที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่บ้านอยู่ไกลตลาดนะคะ จะไปตลาดแต่ละครั้งมันก็ลำบากเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นการปลูกผักไว้กินเองก็ง่าย ประหยัดและปลอดภัยด้วยนะคะ เราชอบผักอะไรเราก็นำผักแบบนั้นมาปลูกนะคะทุกคน มาค่ะ เรามาดูปลากันดีกว่า เลี้ยงปลาในครัวนะคะ ก็เลี้ยงในบ่อปูนซีเมนต์นะคะ แบ่งพื้นที่ในครัวอันน้อยนิดของเรานะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงปลานะคะ ปลาที่เราเลี้ยงวันนี้ก็มีปลาดุก ปลาทับทิม ปลาสลิดนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะตาเอง